วันนี้ครบรอบ 40 ปีเหตุการณ์ 6 ตุลาค่ะ มีหลายหน่วยงานหลายภาคส่วนที่เตรียมจัดงานใหญ่เป็นพิเศษ แต่ไม่ค่อยเป็นข่าวค่ะ แต่เรื่องนี้เป็นข่าวใหญ่ขึ้นมา หลังจากเมื่อวานนี้ปรากฏว่า แกนนำนักศึกษาของฮ่องกงก็คือโจชัวหว่องจะเดินทางมาร่วมงาน 6 ตุลาที่จุฬาลงกรณ์ปรากฏว่าถูกกักตัวที่สนามบินไม่ได้เข้ามาไทยไม่ได้มาร่วมงานทำให้เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวใหญ่โตขึ้นมาและถูกวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีค่ะคุณพนีคะการที่ทางการไทยไปกักตัวโจชัวหว่องไม่ให้มาร่วมงาน 6 ตุลามันมีนัยยะสำคัญยังไงคะ
ถือว่าเป็นก้าวที่ผิดพลาดมากๆเลยนะคะ เนื่องจากโจชัวหว่องไม่ใช่แค่นักกิจกรรมธรรมดา เขาเป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องจากทั่วโลกว่า เป็นผู้มีอิทธิพลทางความคิดของเด็กรุ่นใหม่
ค่ะ
การที่ประเทศไทยห้ามไม่ให้โจชัวหว่องเข้ามานั้น เราอาจจะพูดถึงเรื่องภัยความมั่นคง แต่จริงๆแล้วที่เขาจะเข้ามาพูดนั้น เขาพูดถึงการเคลื่อนไหวของนักศึกษาพลังของนักศึกษาทั่วโลกพลังของวัยรุ่นที่จะเปลี่ยนแปลงสังคม จากที่ไม่เคยมีใครรู้จักเขา วันนี้คนไทยรู้จักเขาแน่นอนค่ะ
ค่ะโจชัวหว่องเคยขึ้นปกของนิตยสารไทม์ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นคนที่ทรงอิทธิพลในช่วง 2 ปีที่แล้วเขาคือแกนนำในการปฏิวัติร่มที่ฮ่องกงนี่คือหน้าปกของไทม์
2 ปีที่แล้วนี้เขาอายุเพียงแค่17 ปี เขาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการต่อต้านรัฐบาลมาตั้งแต่อายุ 15 แต่ 2 ปีที่แล้วนั้นเขาเอานักเรียนนะคะนักเรียนเลยนะคะไม่ใช่แค่นิสิตนักศึกษา นักเรียนมีการประเมินว่าหลักแสนคน มาปิดท้องถนนที่เป็นศูนย์การทางการค้าของฮ่องกง
ค่ะ
แล้วตอนนั้นก็มี
ภาพนี้
ตำรวจหรือเจ้าหน้าที่รัฐพยายามที่จะ ต่อต้านการชุมนุมของนักเรียนพยายามที่จะใช้กำลังสลายเขาเลย ถือร่ม มาป้องกันตัวเองช่วงนั้นฝนตกด้วย ก็ถือร่มป้องกันตัวเองก็กลายเป็นขบวนการปฏิวัติร่มชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ แล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังมากโจโฉหว่องก็เป็นแกนนำในการเดินทางมาครั้งนี้ของโจโฉหว่องเนี่ยก็คือจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับนักศึกษาไทยเพราะว่าเป็นการมาพูดที่สถาบันการศึกษาคือจุฬาด้วย
ทีมข่าวเนชั่นจริงๆแล้วเรามีการนัดหมายกับโจชัวหว่องว่าเราจะไปสัมภาษณ์พิเศษเขา ปรากฏว่าเราก็ได้รับแจ้งว่าเขาถูกกักตัวไม่ได้
คุณพนีนัดเองด้วย
ใช่ค่ะเรามีการนัดกันแล้วนะคะแล้วก็ทีมข่าวเนชั่นนั้นทั้งเครือของเนชั่นเลยไม่ว่าจะเป็นหนังสือพิมพ์คมชัดลึกหรือว่าทางทีมทีวีแต่เมื่อที่เขาถูกปฏิเสธไม่เข้าประเทศเราก็ติดต่อไปที่คุณเนติวิทย์คุณเนติวิทย์ถือว่าเป็นแกนนำวัยรุ่น
เป็นนักศึกษาจุฬาตอนนี้
เหมือนกันที่เขาคุยกันที่เขาเป็นคนนัดโจชัวหว่องมาเราก็ไปสัมภาษณ์เนติวิทย์แทนถามเนติวิทย์ว่า
ค่ะ
หลังจากที่รู้ว่าโจชัวหว่องไม่ได้เข้าประเทศเขาบอกว่าผิดหวังมากสิ่งที่เขาอยากจะพูดกับโจชัวหว่องเลยคำแรกก็คือว่าเขาขอโทษเขาไม่คิดว่ารัฐบาลไทยจะทำอย่างนี้กับโจชัวหว่อง และที่สำคัญคือเราคุยกันในทวิตบอกเลยนะคะว่าโจชัวหว่องไม่ได้รู้เรื่องสถานการณ์ทางการเมืองไทยมากมายลุ่มลึกขนาดที่จะมาทำให้เกิดการเคลื่อนไหวหรือปลุกระดมอะไรแต่เขาแค่จะมาเล่า
แต่ดูเหมือนกับว่าเหตุผลสำคัญที่ทำให้มีการกักตัวโจชัวหว่องเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเขาจะมาพูดแล้วจะกระทบกับ ภายในไทยแต่เป็นเพราะว่าทางการจีนขอใช่ไหมคะ
ค่ะ มีการอ้างว่าทางการจีนกดดันแต่ถ้าเรามาพิจารณานะครับประเทศที่ไม่ให้โจชัวหว่องเข้าไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียหรือว่าประเทศหลายประเทศนั้นก็ค่อนข้างจะได้รับอิทธิพลอยู่ภายใต้อิทธิพลของรัฐบาลจีน
แต่ก็มีหลายประเทศที่โจชัวหว่องเข้าไปได้
ญี่ปุ่นไต้หวัน อเมริกาชัดว่าไม่อยู่ภายใต้อิทธิพลของจีนแน่นอนแต่ประเทศไทยสิอยู่ตรงกลางๆ
ค่ะ ก็เลยเป็นคำถามใช่ไหมคะว่าทำไมประเทศไทยจึงห้ามไม่ให้โจชัวหว่องเนี่ยเข้ามาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในประเทศไทยเป็นเพราะว่า
ค่ะ งาน
ประเทศไทยอยู่ใต้อิทธิพลของจีนหรือเปล่าอันนี้คือคำถามที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
แต่ตอนนี้จีนออกมาปฏิเสธว่าไม่เกี่ยวข้องเป็นเรื่องของประเทศไทยจัดการกันเองและหัวข้อที่เขาจะปาฐกถานั้นคือเรื่องการเมืองของคนรุ่นใหม่นะคะ
นี่คืองานที่จุฬาที่เขาจะไปร่วมจริงๆก็คือกำหนดการช่วงเย็นวันนี้วันที่6ตุลาทีนี้เมื่อโจชัวหว่องอยู่ไม่ได้มาไม่ได้ทางจุฬาเขาจะทำยังไงล่ะ
เย็นนี้ ค่ะ ก็ปรึกษากับจริงๆแล้วเป็นกิจกรรมของนิสิตจุฬาจัดนะคะทางอาจารย์บอกว่าเขาไม่ได้เกี่ยวข้องเลยก็เลยไปคุยกับทีมงานน้องๆนิสิตว่าจะเอายังไงต่อ สิ่งที่จะทำตอนนี้คือพยายามค่ะให้เย็นวันนี้มีการจัดเสวนาต่อไปและจะใช้โซเชียลมีเดียในการถ่ายทอดสดให้โจชัวหว่องมามีส่วนร่วมผ่านทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแต่ยังไม่ทราบว่าวิธีไหน ตอนนี้ก็กำลังเตรียมกันอยู่นะคะ
ก็ต้องรอดูอาจจะมี Facebook Live มาจากฮ่องกงก็ได้นี่คือภาพของโจชัวหว่องที่ทางคณะทำงานเขาเตรียมเอาไว้แต่ภาพอีกด้านหนึ่งก็คือว่าเป็นภาพที่โจชัวหว่องเขาโพสต์ใน Facebook ของเขาก่อนที่เขาจะเดินทางมาไทยนะคือตอนที่ฮ่องกงก่อนจะเดินทางมาไทยเนี่ยเขาก็บอกว่ากำลังเดินทางมาแล้วก็ยังพูดด้วยซ้ำบอกว่าหวังว่าเขาจะได้มาร่วมงานเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเคยถูกกักตัวที่มาเลเซียแต่ถึงที่สุดโจชัวหว่องไม่ได้เข้าเมืองไทยแล้วก็ถูกส่งตัวกลับไปเรียบร้อยถึงบ้านเขาเรียบร้อยเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ค่ะทีนี้อีกมุมหนึ่งทางการไทยล่ะ
ค่ะ
คุณพนีทางการไทยเขาว่ายังไงบ้างจากกรณีที่มีการกักตัวไม่ให้โจชัวหว่องเข้ามาร่วมงาน
ตอนนี้นะคะกำลังถกเถียงกันอยู่ค่ะว่าเขาเรียกว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียกันแน่จากที่จริงๆแล้วคนไทยนี้รู้จักโจชัวหว่องน้อยมากทั้งที่เขามีอิทธิพลทั่วโลกสื่อต่างประเทศตอนแรกไม่ได้สนใจนะคะที่โจชัวหว่องจะเดินทางเข้ามาปาฐกถาในประเทศไทยแต่พอเรากักตัวกลายเป็นว่าสื่อทั่วประเทศแล้วก็สื่อทั่วโลกเข้าไปทำข่าวเข้าไปโพสต์ข่าวเชื่อว่าจากวันนี้ไปโจชัวหว่องจะต้องพูดถึงประเทศไทยอีกหลายครั้งเลยค่ะล่าสุดเขากลับถึงฮ่องกงเขาโพสต์นะคะว่าเป็น10 ชั่วโมงที่เขาถูกกักตัวในตม.เขามีความรู้สึกกลัวมาก
ค่ะและภาพที่เห็นอยู่ก็คือเป็นภาพที่กลุ่มของโจชัวหว่องที่ฮ่องกงเนี่ยแหละเขาก็หลังจากที่ทางการไทยกักตัวไม่ให้โจชัวหว่องเข้าไทยเนี่ย เขาก็ไป
ค่ะคนที่ใส่แว่นสีขาวนะคะนั่นคือเป็นสสนะคะเพิ่งได้รับ
เรียกว่าไปถือป้ายประท้วงกัน ที่กงสุลไทยที่ฮ่องกงค่ะ
เลือกตั้งเมื่อกันยายนที่ผ่านมาเป็นสสที่อายุน้อยที่สุดฮ่องกงนี่ค่ะ ชื่อนาธานรอ
ค่ะ
เขา หลังจากที่การเขาเคลื่อนไหวเสร็จพวกกลุ่มนี้ได้มาตั้งพรรคการเมืองขึ้นมานะคะชื่อเดโมซิสโต
ค่ะ
และพรรคของเขาเนี่ยก็ส่งผู้สมัครลงก็คือนายนาธานรอคนที่ยกมือในภาพนี้นะคะถามว่าทำไมโจชัวหว่องไม่ลงก็เพราะอายุยังไม่ถึง21ปี ตอนนี้เขาเพิ่งอายุ19ค่ะ พรรคการเมืองนี้ในอนาคตไม่ใช่แค่เปลี่ยนแปลงฮ่องกงนะคะเขาวาดฝันว่าจะเปลี่ยนแปลงทั่วโลกตอนนี้นโยบายของเขาที่ได้รับการเลือกตั้งท่วมท้นมาเลยในนาธารอนี่คือบอกอย่างเดียวว่าเปิดลงประชามติแยกตัวเป็นเอกราชจากจีนนี่คือนโยบายหาเสียงของเขาค่ะจากประเทศไทยไม่มีความข้องเกี่ยวกับโจชัวหว่องตอนนี้ก็ข้องเกี่ยวนะคะทั่วโลกมองว่าเขาไม่ใช่วัยรุ่นธรรมดาแต่เป็นวัยรุ่นที่ทรงอิทธิพลคำพูดของเขาบอกเลยนะคะว่าเป็นโค้ดที่เผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะคะว่าประชาชนไม่ควรจะกลัวรัฐบาลแต่รัฐบาลต่างหากที่ควรจะเกรงกลัวประชาชน
ใช่ไหมคะ ค่ะก็ถือว่าเป็นมุมหนึ่งที่เกิดขึ้นในวาระ 40 ปีของเหตุการณ์ 6 ตุลาในวันนี้ ในส่วนของผู้ที่สนใจใน กรณีของ 6 ตุลาที่ปีนี้ครบ 40 ปียังสามารถที่จะไปร่วมงานได้ในหลาย ๆ ที่นะคะมีทั้งที่จุฬามีที่ธรรมศาสตร์ในโอกาสนี้แต่ต้องบอกว่าโอกาส 40 ปีครั้งนี้คนที่ทำให้เหตุการณ์ 6 ตุลามาเป็นเรื่องที่ทำให้คนในสังคมไทย ให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่เรื่องที่เกิดในเมืองไทยแต่เป็นกรณีของแกนนำนักเรียนจากฮ่องกงโจชัวหว่องและทั้งหมดก็คือห้องข่าวฉุกเฉินเช้านี้ค่ะ